ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้การการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งกับเหมือนรายการนี้จะมีการจัดธีมในช่วงวิกฤตนะ เพราะว่าพูดอะไรก็มีแต่หัวข้อวิกฤตเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ต้องยอมรับกันว่าช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นไทยเจ็บหนักนะครับ ราคาหุ้นตกลงอย่างหนักหน่วงมากนะครับ อย่างวันที่อัด PODCAST เนี่ยราคาหุ้นก็ตกลงมาแบบ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ จุดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ อาจจะกรี๊ดกันทั้งตลาด แต่หลังจากที่เราผ่าน circuit breaker มาถึง สอง ครั้ง สอง วันต่อเนื่องกันนะครับ ตลาดหุ้นตก ห้าสิบ จุด เจ็ดสิบ จุดนี้ดูเป็นเรื่องขำๆไปเลยนะครับ โอ้ยผ่านมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จุดก็ผ่านมาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงช่วงนี้เราจึงพูดเรื่องวิกฤตกันเยอะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเป็นนักลงทุนที่ส่วนใหญ่นะ คนที่ฟังช่องผมก็จะเป็นมือใหม่ถึงมือปานกลางนะครับ มือเก่าคงไม่มาเสียเวลาฟังผมหรอกนะฮะ ก็จะเป็นมือใหม่ที่หลายครั้งหลายคนยังไม่เคยเจอวิกฤตมาก่อน ก็จะเกิดปัญหาเกิดคำถามหลายๆอย่างที่เออจะรับมือยังไงดีหรือจะทำยังไงดีนะครับ ก็พยายามจะ เก็บเอาทริคนะครับ เอาข้อแนะนำต่างๆที่ผมคิดว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวและผมมองเห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่ว่า หุ้นถูกมีเยอะในช่วงวิกฤตนะครับ แต่จะซื้อตัวไหนก่อนดี ก็หลังจากที่เราพูดเรื่อง strategy นะครับ หรือกลยุทธ์การลงทุนในช่วงวิกฤตเนี่ยไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็น อี พี ที่ เก้าสิบ นะ ก็หลายคนก็ฟังแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ ก็น่าจะตรงกับช่วงเวลาแบบนี้ แต่หลายคนก็เข้าใจกลยุทธ์แล้วนะครับ เข้าใจมุมมองภาพรวมแล้ว แต่ยังมองไม่เห็นว่าแล้วพอมาเจาะลงดีเทลเรื่องการเลือกหุ้นรายตัวล่ะ เราจะเลือกยังไงดีอ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าหุ้นมันถูกไปหมดเลยนะครับ แต่เงินมันมีจำกัดอ่ะ มีอยู่ไม่เยอะ มีอยู่นิดเดียวเองนะครับ เราจะซื้อตัวไหนก่อน ทำตัวไหนก่อนยังไงได้บ้างนะครับ ก็หลักการแรกนะครับที่ผมจะพูดคุยกันนะครับ ก็คือช่วงเวลาการเกิดวิกฤตเนี่ย ผมจะแบ่งแยกหุ้น ตามมูลค่าพื้นฐานออกเป็น สาม กลุ่มนะครับ ก็คือหุ้นกลุ่มราคาถูก หุ้นกลุ่มราคาปานกลาง แล้วก็หุ้นกลุ่มราคาแพงนะครับ หุ้นกลุ่มราคาถูกเนี่ยก็คือหุ้นที่มีราคาเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมให้เป็นหุ้นราคาถูก ถ้าเป็นหุ้นราคาปานกลางเนี่ยคือมีราคาอยู่ใกล้เคียงกับมูลค่าพื้นฐานบวกลบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดท้ายคือหุ้นราคาแพงก็คือหุ้นที่มีราคาเกินมูลค่าพื้นฐานไปเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ ก็เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับก็เอาง่ายๆว่าหุ้นราคาแพงเนี่ยนะครับไม่ไม่ต้องไปดูมันเลยนะครับตัดทิ้งจากสารระบบไปจนกว่าราคามันจะลงมาอยู่ในโซนถูกหรือโซนปานกลางนะครับปานกลางเนี่ยก็ผมให้เป็นคือมันมันจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามสิบเนอะมันจะไม่ได้เป๊ะพอดีเพราะว่าผมอยากให้เลือกตัวที่รู้สึกว่ามันชัดๆอะหมายถึงว่าถูกก็ถูกแบบชัดๆอะไม่ใช่ถูกแบบคลุมเครือนะครับดังนั้นตัวเลขมันจะไม่ได้เป็นเรนจ์ที่ปะทะกันพอดีนะครับอย่างแรกนะครับกลุ่มแพงเนี่ยต้องตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งเลยไม่ต้องสนใจนะครับวิกฤตจะเป็นโอกาสสำคัญในการซื้อหุ้นถูกดังนั้นอย่าซื้อหุ้นแพงถึงแม้ว่าพื้นฐานมันจะดีถ้าจะซื้อหุ้นแพงเพราะว่าต้องการประกันพอร์ตหมายถึงว่าซื้อตัวนี้พื้นฐานดีมากเลยแต่ราคาไม่ถูกนะแต่อยากซื้อประกันพอร์ตไว้เพราะหุ้นตัวนี้มันแข็งลงไม่มากถ้าคิดแบบนี้ไปซื้อตราสารหนี้ดีกว่าหรือไม่ก็ไปถือเงินสดก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาถือหุ้นแพงในเวลาแบบนี้เรามีทางเลือกอื่นเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจะซื้อเนี่ยต้องซื้อหุ้นที่ถูกเท่านั้นซึ่งประเด็นนี้สำคัญเพราะหลายคนเห็นราคาหุ้นลงมาเยอะแต่ไม่ได้แปลว่าถูกเพราะว่าหลายตัวพื้นฐานเปลี่ยนหลายตัวงบเปลี่ยนนะครับยิ่งคนที่ลงทุนในกรอบระยะเวลา หนึ่ง สอง หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยมูลค่าพื้นฐานเปลี่ยนได้มากนะครับเพราะว่ากำไรปีนี้เนี่ยเป็นตัวชี้วัดมูลค่าพื้นฐานในระยะ หนึ่งถึงสอง ปีนี้เลยดังนั้นบางตัวเนี่ยมันลงเยอะมากนะครับแต่ตัวมูลค่าพื้นฐานมันก็เปลี่ยนเหมือนกันดังนั้นต้องประเมินมูลค่าใหม่ มูลค่าพื้นฐานไม่ได้แปลว่าราคาในอดีตนะครับมูลค่าพื้นฐานคือต้องคำนวณจากพื้นฐานทางธุรกิจเช่นกำไรนะครับเช่นกระแสเงินสดเงินปันผลสินทรัพย์ที่มี อ่ะหลังจากที่เราตัดหุ้นแพงไปแล้วนะครับเราก็จะเหลือหุ้นถูกกับหุ้นราคาปานกลางนะนะครับอ่ะพักไว้ก่อนกลับมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับผมจะให้แยกหุ้นเป็นอีกสองกลุ่มเหมือนกันก็คือหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตมากและหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้อยหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตมากเนี่ยถือว่าเป็นหน้าด่านหรือว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดวิกฤตนั้น ยกตัวอย่างนะครับเช่นเกิดวิกฤตราคาน้ำมันลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตราคาน้ำมันมากก็ต้องเป็นพวกกลุ่มเอ่อราคาน้ำมันก็ต้องเป็นหุ้นกลุ่มโภคภัณฑ์นะครับขุดเจาะพลังงานโรงกลั่นปิโตรเคมีกลุ่มพลังงานนะครับอันนี้ผมก็จะแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงนะครับโอเคถึงแม้ว่าตัวโภคภัณฑ์มันจะมีโอกาสดีดเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เก็งกำไรแล้วกันงั้นจะยกตัวอย่างให้เห็นกลุ่มหนึ่งอีกชัดขึ้นก็คือกลุ่มท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าโควิดเนี่ยผลกระทบที่ได้รับสำคัญมากก็คือคนไม่เที่ยวเนาะคนจีนจะหายไปเพราะคนจีนจะหายไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหุ้นที่ได้รับผลกระทบมากคือหุ้นขนส่งโลจิสติกต่างๆหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับโรงแรมร้านอาหารพวกนี้โดนหมดนะครับเพราะว่าเขาได้รับผลกระทบอย่างมากจากจากไวจากไวรัสโควิดนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้ถือว่าได้รับผลกระทบมากหุ้นที่ได้รับผลกระทบน้อยก็เช่นกลุ่มที่ไม่ได้รับผลกระทบเลยเช่นหุ้นสื่อสารอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเลยนะครับคนก็ยังใช้มือถือกันตามปกติหรือได้รับผลกระทบน้อยก็ได้เช่นกลุ่มร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยผมว่าได้รับผลกระทบน้อยนะครับเพราะว่าคนไม่ได้ไปเดินเล่นในร้านสะดวกซื้อคนซื้อแล้วก็ออกดังนั้นเนี่ยเขาไปเขาก็ไม่ได้มีความกังวลมากนักหรือว่าหุ้นกลุ่ม เอ่อเอ่อร้านค้าลดราคาอย่างเงี้ยคนไปเพื่อไปซื้อของไม่ได้ไปเดินเล่นดังนั้น feeling ในการไปมันไม่เหมือนห้างสรรพสินค้ามันไม่เหมือน shopping mall ที่มันมีการมันไปแบบไม่แบบคนบางคนก็ไปแบบไม่ได้มีธุระไปหาอะไรกินเงี้ยเดินเล่นชิลๆแหละไอ้พวกร้านที่มีจุดประสงค์ชัดเจนพวกเนี้ยผมว่าจะได้รับผลกระทบน้อยกว่าเพราะว่าเพราะว่าคนไปแบบมีเหตุผลอะดังนั้นคือถ้ามีเหตุผลจำเป็นเขาก็จะยอมไปอาจจะต้องป้องกันตัวเองเยอะหน่อยแต่ถ้ามันจำเป็นเขาก็จะไปนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็หลักการนะครับก็จะเหลือหุ้นกลายเป็นหุ้นถูกหุ้นปานกลางหุ้นได้รับผลกระทบจากวิกฤตมากหุ้นได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้อยสิ่งที่ผมแนะนำก็คือกลุ่มแรกที่ควรจะซื้อมากที่สุดก็คือหุ้นถูกที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้อยนะครับทันทีทันทีที่วิกฤตเริ่มต้นมีทีท่าจะดีขึ้นหรือผ่านไปเช่นอาจจะเกิดวัคซีนอาจจะเกิดยารักษานะครับหุ้นกลุ่มที่ไม่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตแต่ราคาลงมาเยอะเนี่ยจะดีดเร็วที่สุดเพราะว่าคนในตลาดก็เหมือนเราอะครับเขาก็จะรู้ว่าหุ้นกลุ่มนี้แหละมันเป็นหุ้นที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรจริงจังแต่มันได้รับ sentiment ตลาดกดให้ราคามันตกลงมาดังนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกที่ควรจะซื้อเก็บไว้นะครับกลุ่มที่สองที่ซื้อได้เหมือนกันก็คือหุ้นกลุ่มราคาปานกลางที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้อยสมมุติว่าเราพยายามจะไปหาหุ้นราคาถูกที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้อยแต่เราหาไม่เจอโอเคก็เอาหุ้นที่ราคาปานกลางมาก็ได้ปกติหา discount ส่วนลดจากมูลค่าพื้นฐานประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นแค่อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอถ้าหาได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้มันมีหุ้นถูกที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้อยค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ยังไม่ต้องสนใจมากนะครับกลุ่มสุดท้ายที่ซื้อได้แต่ไม่ได้แนะนำให้ซื้อเป็นอันดับแรกก็คือหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตมากแล้วก็ราคาถูกมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบจากผลกระทบเชิงเจิงราคาของหุ้นเนี่ยมันจะมาสองครั้งครั้งแรกคือเมื่อคนวิตกกังวลและเทขายหุ้นกับครั้งที่สองเมื่องบการเงินที่แท้จริงออกมานะครับซึ่งเมื่อคนวิตกกังวลและเทขายหุ้นเนี่ยมันเกิดไปแล้วก็คือปัจจุบันถูกไหมแต่ตัวที่งบการเงินเนี่ยมันประกาศตามรอบดังนั้นมันยังมีโอกาสที่หุ้นนั้นจะลงได้อีกแต่แต่นะครับแต่ต้องไปดูประมาณการของคนส่วนใหญ่ในตลาดด้วยว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยเขามองว่าหุ้นนี้มันแย่แค่ไหนสมมุติว่าคนในตลาดเนี่ยมองว่า เอ โอ ที จะต้องพินาศแน่ๆคือคนไม่เที่ยวเลยอ่ะคุณจะต้องขาดทุนหรือไม่ก็กำไรบางเฉียบแต่ถ้าประกาศกำไรออกมาติดลบแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ตลาดอาจจะมองเป็นเรื่องที่ดีแล้วหุ้นอาจจะบวกขึ้นแรงก็ได้ดังนั้นเนี่ยงบการเงินนะครับเวลาประกาศออกมาเนี่ยสิ่งสำคัญไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่างบนั้นดีหรือไม่ดีแต่สิ่งสำคัญขึ้นอยู่กับว่างบนั้นดีหรือไม่ดีเมื่อเทียบกับความคาดหวังตลาดบางทีงบแย่มากแต่ตลาดคาดว่าจะแย่กว่านี้ราคาหุ้นก็ขึ้นได้หรือบางทีงบดีมากแต่ตลาดคาดว่างบจะต้องดีกว่านี้มากราคาหุ้นก็อาจจะลงได้นะครับดังนั้นสิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจเลยคือต้องไปดูผลกระทบที่หุ้นตัวนั้นได้จริงๆแล้วก็ประมาณการว่าเฮ้ยเรา คิดมากหรือตลาดคิดมากถ้าเรารู้สึกว่าตลาดคิดมากไปลงทุนได้ครับแต่ผมจะเตือนอีกครั้งว่ามันยังมีช่วงเวลางบการเงินออกอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนั้นหุ้นตัวไหนดีอ่ะอาจจะมีราคาดีดหุ้นตัวไหนแย่อาจจะมีราคาทรุดเรายังมีโอกาสเปลี่ยนจากหุ้นก็คือขายหุ้นถูกที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้อยไปซื้อหุ้นถูกที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตมากในช่วงเวลาแบบนั้นก็ได้นะครับสรุปนะครับหุ้นให้เรียงลำดับการซื้อแบบนี้คือหนึ่งหุ้นถูกที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้อยหุ้นราคาปานกลางที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้อยหุ้นราคาถูกที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตมากกลุ่มที่หลีกเลี่ยงไปเลยก็คือหุ้นราคาปานกลางที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตมากหุ้นราคาแพงนะครับอันนี้ก็ต้องไปจัดสรรปันส่วนกันเองว่าหุ้นไหนอยู่กลุ่มไหนประเมินมูลค่าให้ดีประเมิน business ให้ชัดผมเชื่อว่าครั้งนี้จะเป็นอีกวิกฤตหนึ่งที่ที่นักลงทุนหลายคนน่าจะได้หุ้นเด้งนะครับหุ้นที่ได้ให้ผลตอบแทนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดมือกลับไปหลังจากที่เหตุการณ์คลี่คลายแล้วนะครับมา คำถามครับช่วงตอบคำถามหลายคนบอกว่าพี่ตอบคำถามไม่สม่ำเสมอเลยอะบางเทพี่ก็ตอบบางเทพี่ก็ตอบอ่ะโอเคครับพี่ขอโทษน้องนะครับพี่ผิดไปเองนะครับบางทีพี่ก็ขี้เกียจครั้งนี้พี่จะไม่ขี้เกียจครับพี่จะตอบคำถามให้ได้อย่างน้อยหนึ่งคำถามต่อเทปมารบกวนปรึกษานะคะแหมทำเสียงผู้หญิงนิดหน่อยเพื่อความคิ้วพอดีคำนวณ เลขผิดใช่ไหมเลยไปซื้อ แอล ที เอฟ เกินสิทธิ์ค่ะแต่ก็ยื่นภงดไปเท่าที่มีสิทธิ์เลยสงสัยว่าครบเจ็ดปีแล้วเราจะขายเราต้องทำยังไงกับส่วนที่เกินหรอคะหรือจะถูกถึงจะถูกกฎหมายขอบคุณลงทุนศาสตร์มากๆค่ะก็ขายตามปกตินะครับก็ขายก็ขายเหมือนเหมือนถูกกฎหมายนั่นแหละก็หมายถึงว่าครบเจ็ดปีแล้ว แอล ที เอฟ ก็จะไม่มีภาระผูกพันอะไรกับเราอีกนะครับก็ขายได้เลยแต่ผมเข้าใจว่าถ้าเราซื้อเกินสิทธิ์เนี่ยเราไม่สามารถไปขายก่อนได้นะเพราะสรรพากรเขาคือบลจ.ส่งเรื่องสรรพากรไปแล้วว่าเราจะใช้สิทธิ์ทางกฎหมายอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องไปคุยกับบลจ.หรือสรรพากรอีกทีตอนนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเรื่องกฎหมายนักนะครับแต่ก็สำหรับคำถามของน้องนะครับที่บอกว่าเกินเจ็ดปีแล้วทำยังไงได้บ้างอันนี้ confirm ว่าก็ขายได้เลยนะครับเพราะยังไงก็ขายอยู่แล้วนะครับรอดอยู่แล้วนะครับ อีกคำถามหนึ่งแล้วกันช่วงนี้ลงทุนตัวไหนดีก็แดงหมดปตท.ถ้าลงควรราคาเท่าไหร่คะขอบคุณค่ะก็ ตอบไม่ได้นะครับ <laughs> ผมไม่ใช่นักลงทุนหุ้นโภคภัณฑ์ดังนั้นถามปตท.นี่ผมตอบให้ไม่ได้จริงๆว่าเท่าไหร่ถึงจะดีนะครับตอนราคามันหกสิบคนก็บอกว่าถูกมากนะตอนนั้นอะซึ่งทุกวันนี้ราคายี่สิบกว่าบาทเองอะนะผมก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกันว่ามันจะมาได้ไกลขนาดนี้นะครับถ้าผมรู้ผมจะ short ไว้นะครับคงรวยมากแต่ก็ไม่รู้นะครับดังนั้นเนี่ยตอบไม่ได้เหมือนกันอันนี้ต้องลองประเมินมูลค่าดูนะครับสำหรับวันนี้คิดว่าครบถ้วนกระบวนความทั้งในเนื้อหาและการตอบคำถามก็รักษาเนื้อรักษาตัวเก็บคองอเข่านะครับถ้าเก็บคองอเข่าไม่ทันแล้วก็ปิดจอซะนะครับจะได้หายเครียดอย่าลืมนะครับ episode หน้า season หน้าเรายังมีลงทุนศาสตร์ PODCAST ให้ฟังพร้อมกับอะไรใหม่ๆมากมายที่จะได้เจอกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST